พอดีมี พี่ๆมือใหม่เพิ่นขอวิธีเข้าเกียร์เข้ามาแล้วครับ เป็นเกียร์ ZF ครับ เก้าเกียร์เดินหน้านะครับ การเปลี่ยนเกียร์ทุกครั้งก็ต้องเหยียบคลัตช์เนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายแค่ อ่าเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์เนาะ เริ่มจาก เกียร์ถอยเลยครับ ในห้องเกียร์เต่าครับ ไฟหน้าจอจะขึ้นเป็นรูปเต่านะครับ ในห้องเกียร์เต่ามันจะพักได้ไปสองล็อกครับ ซ้ายหนึ่งล็อกแล้วก็พักไปอีก หนึ่งล็อกครับนี่มันจะพักซ้ายได้สองล็อกนะครับ เอาเริ่มจากเกียร์ถอยครับ พักซ้ายสุดแล้วก็ดันไปข้างหน้าครับ นี่คือเกียร์ถอยครับบดออกมา ส่วนเกียร์ซี่นะครับ เกียร์ซี่เป็นเกียร์เดินหน้าพักซ้ายสุดแล้วก็ดึงมาข้างหลังครับ เกียร์หนึ่ง พักซ้ายมาล็อกหนึ่งครับ ดันไปข้างหน้าครับ เกียร์สอง พักซ้าย มาล็อกหนึ่งดันมาข้างหลังครับ เกียร์สามดันไปข้างหน้าตรงๆครับ เกียร์สี่ ข้างหลังตรงๆครับ พอจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ห้าให้เฮา พักมาขวาครับ นี่มันจะเปลี่ยนห้องเกียร์ครับ เป็นเกียร์กระต่ายครับ เกียร์ห้าเฮากระดันไปข้างหน้าตรงๆครับ เกียร์หก ดึงมาข้างหลังตรงๆครับ เกียร์เจ็ด ขวาสุดดันไปข้างหน้าครับ เกียร์แปด ขวาสุดดึงมาข้างหลังครับ ประมาณนี้ครับ วิธีเข้าเกียร์ ZF นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ